สวัสดีเพื่อนๆชาว PN NES Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่เนตอีกแล้วนะคะ ในเกม RALLY FURY เกมแข่งรถยนต์บนมือถือของเรานะคะ วันนี้พี่เนตเองจะมาแข่งขันในด่านอะไรนั้นไปดูกัน ก็จะมีด่านทุ่งหญ้าสีเขียว ด่านวงจรนะคะ และก็ด่านภูเขาอัลไพน์นะคะ ซึ่งในด่านนี้จะเป็นการแข่งขันที่เป็นบนถนนที่มีหิมะนะคะ โดยเราจะมาในการแข่งขันที่1นะคะ ช่องคุณสมบัติที่เป็นรูปนาฬิกานะคะ กดเข้าไปเลย และนี่ก็คือรายละเอียดของภารกิจด่านนี้นะคะ กดถัดไปเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปที่เลือกรถเลยนะคะ แล้วก็มาอยู่ในหน้าเลือกรถแล้วนะคะ ในด่านนี้พี่เนตเองจะใช้รถนี้นะคะในการแข่งขัน อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นั่นก็คือการเลือกยางนะคะ เราจะต้องเลือกยางให้เหมาะสมกับสนามแข่งขันนะคะ พี่เนตเลือกใช้ยางนี้ค่ะ หิมะ เมื่อพร้อมที่จะทำการแข่งขันแล้วก็กดไปเลยนะคะ จุดประสงค์ของด่านนี้หลักๆก็คือการแข่งขันกับเวลานั่นเองค่ะ การแข่งขันบนด่านหิมะนั้น อุปสรรคของด่านนี้ก็คือถนนที่มีความลื่นเป็นพิเศษนะคะ ภารกิจเสริมที่อยู่ด้านมุมซ้ายบนหน้าจอของเรานั้นก็คือ การทำการดริฟต์ต่อเนื่องใน 150 เมตรนะคะ แล้วก็ชนกรวย 20 กรวยค่ะ และแล้วเราก็ถึงเส้นชัยนะคะ และก็ทำเวลาได้ดีด้วย ผ่านไปได้ 3 ดาวเลยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดรางวัลของด่านนี้นะคะ ได้เครดิตคูณ 2 ด้วย สิ่งสำคัญสำหรับการแข่งขันเสร็จทุกครั้งนะคะ เราจะมาซ่อมแซมยางรถยนต์ที่ร้านยางรถยนต์ของเราค่ะ กดไปที่ซ่อมแซมและใช้เครดิตสีทองในการซ่อมแซมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่พี่เนตเองได้มาลองเล่นในด่านที่มีหิมะปกคลุมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เนตด้วยนะคะ และพบกับพี่เนตได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้พี่เนตขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ